ขอ Spooky สามสองยิงด้วยปืนใหญ่ร้อยห้ายิงกราดเลย
เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ยู Spooky เป็นเครื่องบินรบที่มีรากฐานมาจากเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules สร้างขึ้นโดยบริษัท Lockheed Martin และ Boeing ในสหรัฐอเมริกา ราวกลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ Spooky มีความสามารถในการสำรวจและโจมตีศัตรูด้วยอาวุธที่แข็งแกร่งด้วยปืนใหญ่และปืนกลหลายขนาดใหญ่สุดถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรและยังมีระเบิดที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินโดยมีศูนย์ควบคุมการยิงและการทำลายศัตรูที่มีความแม่นยำสูงทำให้เครื่องบินนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการสนับสนุนภารกิจรบและการทำลายศัตรูในพื้นที่ต่างๆ AC-130U Spooky ได้รับการใช้งานในหลายสงครามและการปฏิบัติภารกิจที่ท้าทายมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนทหารในพื้นที่รบซึ่งความอันตรายของมันก็เช่นเดียวกับในหนังเพื่อกระสุนซาบอดขนาดต่างดาวก็ยังพรุนแล้วรถถังจะไปเหลืออะไรแต่เป็นที่น่าเสียดายปัจจุบัน Spooky มันได้ถูกปลดประจำการแล้ว